เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมได้นำเรือไปพายในแม่น้ำน่าน ซึ่งในแม่น้ำน่านนั้นได้ผมได้พายเรือตั้งแต่บริเวณเหนือจังหวัดอุตรดิตถ์มาจนกระทั่งมาถึงบริเวณปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ได้แบ่งระยะทางในการเดินทางเป็น สิบเอ็ด ตอนนะครับ และตอนนี้ก็เป็นตอนที่ แปด กล่าวคือเป็นการพายเรือจากจังหวัดพิจิตรมายังอำเภอตะพานหินนะครับ ก็เป็นของจังหวัดพิจิตรเช่นเดียวกันนะครับ ผมได้นำเรือโทษครับนำรถบรรทุกเรือมาจอดที่บริเวณ หน้าวัดท่าหลวงนะครับ ซึ่งอยู่ทางด้านทิศอยู่อยู่ทางด้านทิศใต้อยู่ใต้นะครับ อยู่ใต้ตัวเมืองตัวเมืองพิจิตรลงมาสักเล็กน้อยนะครับ เมื่อนำรถมาจอดแล้วเราก็เอาเรือลงจากรถแล้วก็ลากเรือลงไปบริเวณชายน้ำนะครับ ซึ่งตลิ่งก็สูงไม่มากนักทางขึ้นลงสะดวกนะครับ ก็ค่อยปล่อยให้เรือไหลลงไปไปตรงบริเวณชายน้ำนะครับ จากนั้นผมก็นำสัมภาระลงไปเก็บไว้ในเรือนะครับ ได้ทำการถ่ายภาพนะครับ ไปทางด้านซ้ายมือซึ่งเป็นทางด้าน ที่ไปทางจังหวัดพิจิตรนะครับ และจากนั้นผมก็ถ่ายรูปไปทางด้านขวามือ ซึ่งเป็นทางด้านไปทางอำเภอตะพานหินที่ผมจะได้พายเรือไป และบริเวณฝั่งตรงข้ามนั้นได้มีแผงนะครับ แม่แผงไม้ไผ่แผงไม้นะครับ ติดตั้งอยู่บนแพนะครับ ซึ่งประดับประดาเตรียมที่จะจัดงานวันขึ้นปีใหม่พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผมก็ได้ลงเรือนะครับ แล้วก็ จัดสัมภาระแล้วก็พาย ก่อนจะออกจากหน้าวัดท่าหลวงก็ได้หันกลับมาถ่ายภาพวัดท่าหลวงอยู่ สองสามภาพนะครับ ซึ่งเป็นภาพที่สวยงามนะครับ ในเวลาที่น้ำลงนะครับ ตลิ่งสูงนะครับ ในเวลาที่มีน้ำบริเวณนี้ก็จะมีการจัดการแข่งเรือนะครับ ประจำปีนะครับ เป็นเป็นสนามแข่งเรือระดับประเทศนะครับ ผมก็พายเรือมุ่งหน้าไปทางทิศใต้มุ่งหน้าไปทางอำเภอตะพานหิน ก็มีอุปกรณ์เครื่องมือจับสัตว์น้ำเวลาเช้าตรู่เลยครับ มีแสงอาทิตย์สาดส่องไปทางด้านฝั่ง ฝั่งฝั่งทางด้านทิศตะวันตกนะครับ เพราะว่าขณะที่ผมพายเรืออยู่นี้ ทางด้านขวามือผมไปทิศตะวัน ตะวันตก ทางด้านซ้ายมือตัวตะวันออกนะครับ และเราก็ผ่านมาถึงบริเวณสะพานที่รถยนต์ข้ามได้บริเวณทางด้านทิศใต้นะครับ คอสะพานก็มีร่องรอยของเศษต้นไม้ติดอยู่ที่คอสะพานและบริเวณ คอสะพานทางด้านทิศตะวัน ทิศตะวันออกนะครับถ้าโทษทิศตะวันตกนะครับ ก็มีป้ายเขียนว่าถ้าตรงไปเนี่ยไปทางกำแพงเพชร ถ้าไปทาง ซ้ายมือก็ไปทางตะพานหินก็คือทางที่เราจะไปเหมือนกันนะครับ เราก็เลยพายทางตะพานหินนะครับขอเรียนว่าทั้งสองฝั่งฟากของแม่น้ำนี้นะครับจะมีถนนขนานคู่ไปกับแม่น้ำเลยนะครับทั้งสองด้านเลยนะครับซึ่งถนนนี้ก็เป็นเส้นทางคมนาคมที่ค่อนข้างจะสะดวกนะครับถนนได้มาตรฐานเลยแล้วก็เป็นคล้ายๆกับเป็นคันกั้นน้ำไปด้วยในตัวเลยครับเพื่อกั้นน้ำไม่ให้น้ำน่านล้นออกไปทางด้านของเข้าไปในทุ่งทั้งสองฝั่งฟากนะครับผมพายเรือมาตอนเช้าก็มีหมอกมีไอหมอกขึ้นอยู่บริเวณหน้าน้ำนะครับ อากาศค่อนข้างจะเย็นนะครับ ก็มีเครื่องอุปกรณ์ในการสูบน้ำจากแม่น้ำน่านขึ้นไปใช้ในการทำเกษตร ที่สำคัญก็คือการทำนานะครับเป็นการใช้น้ำที่มีประสิทธิภาพมากเพราะว่า เป็นการดูดน้ำขึ้นไปเท่าที่จำเป็นถ้าดูดมากมันก็เปลือง เปลืองกระแสไฟฟ้าก็ดูดเท่าที่จำเป็นนะครับเห็นไหมครับว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่มีการทำนาแม้แต่ในฤดูแล้งก็สามารถทำนาได้ในหลายๆพื้นที่เพราะระบบชลประทานนะครับ และด้านฝั่งขวาเราก็จะมีร่องรอยของการพังทลายของดินนะครับฝั่งซ้ายมีเรือจอดอยู่เรือลำนี้น่าจะเป็นเรือ เรือเรือผีหลอกนะครับเพราะมีตะแกรงกั้นทางด้านข้างนะครับ แล้วก็มีร่องรอยความเสียหายของน้ำเป็นระยะระยะตรงไหนที่มันตลิ่งมันทรุดตัวจนอยู่ที่แล้วก็มีการปลูกปลูกต้นไม้ปลูกปลูกพืชผักพืชผักสวนครัวนะครับมี วัดวาอารามอยู่เรียงๆกันไปนะครับแล้วโดยเฉพาะวัดนี้นะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าชื่อวัดอะไรนะครับโดยเฉพาะบริเวณตรงกลางภาพนะครับจะเป็นหอไตรหอเก็บพระไตรปิฎกในสมัยก่อนนะครับ หลังกระทัดรัดสวยงามนะครับดูแลไว้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ผมไม่ได้ขึ้นไปนะครับเพราะขณะนี้ผมเป็นทำตัวเป็นสัตว์น้ำนะครับไม่ได้ขึ้นเป็นบกนะครับเพราะว่าถ้าเอาบกเอาบนบกมาปะปนแล้วมันจะสับสนเรามุ่งไปที่น้ำอย่างเดียวนะครับเราพายเรือลอดใต้สะพานไปนะร่องรอยความเสียหายยังมีอยู่ ที่ผมว่าผมเป็นสัตว์น้ำก็เพราะว่าในอนาคตผมจะเป็นสัตว์บกแล้วผมจะพาท่านเที่ยวชมต่างๆ จุดต่างๆที่สำคัญในการพายเรือของผมในครั้งนี้นะครับได้เห็นจุดสำคัญสำคัญและก็ที่น่าสนใจเป็นจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานีรถไฟหรือว่าประตูระบายน้ำและได้ทำคลิปกันต่อไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ตะข่ายสำหรับดักปลานะครับที่ไม่ได้ใช้แล้วก็ถูกน้ำหอบมาติดอยู่นะครับเป็นจำนวนมากเลยนะครับตามฝั่งแม่น้ำเนี่ยครับลำฝั่งของแม่น้ำเนี่ยนะครับ มีเครื่องดูดน้ำของประชาชนเป็นงานส่วนตัวเล็กๆน้อยๆแล้วก็มาถึงโรงสีแห่งหนึ่งนะครับโรงสีแห่งนี้ครับปล่องเนี่ยจะเอียงนะครับเอียงนะครับซึ่งผม เห็นปล่องเอียงปล่องนี้เป็นปล่องแรกเลยนะครับ นะก็คงยังไม่มีอันตรายแล้วครับเพราะว่าเป็นที่เอกชนเขาคงจะกั้นไม่ให้ใครเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็มาถึงบริเวณ นี่นะครับก็จะเป็นมีศาลเจ้าอยู่ทั้งสองฝั่งฟ้าแล้วก็มีสะพานนะครับ แถวๆนี้ก็น่าจะเป็นสะพานบึงตะโกนสามัคคีนะครับ นะครับก็เราก็พายเรือผ่านไปนะครับลอดใต้สะพานไป พอลอดใต้สะพานไปสักเล็กน้อยก็จะมีเครื่องอุปกรณ์ในการ ดูดน้ำอยู่เป็นระยะแม่น้ำมาโค้งไปโค้งมาฝั่งไหนที่มันโค้งเป็นด้านนอกก็จะตลิ่งพังก็จะมีการ ทำเขื่อนทิ้งทิ้งหินนะครับเรียงๆกันไปนะครับ บางบางจุดก็ยังไม่ได้ทำนะครับปล่อยให้ดินดินพังตลิ่งพังกันไป ไปก่อนนะครับแล้วก็มีนกอพยพนะครับเป็นนกสีขาวๆนะครับเป็นนกอพยพในฤดูหนาวเกาะเรียงกันอยู่นะครับเป็นแถวเลยนะครับเราก็ได้มีโอกาสถ่ายภาพแล้วก็พายเรือไปเรื่อยพบเห็นร่องรอยของตลิ่งพัง เห็นชั้นดินอย่างชัดเจนเลยนะครับแล้วก็การพังทลายนี่ค่อนข้างจะน่ากลัวมากนะครับนะแล้วก็มีการสร้างเขื่อนแล้วเราก็มาถึงสะพานแขวนนะครับ ซึ่งในแม่น้ำน่านนั้นจะมีสะพานแขวนเนี่ยที่ผมได้กล่าวไว้ เป็นสิบสะพานนับเกินเกินกว่าสิบสะพานซึ่งเป็นสะพานที่สร้างขึ้นมาก่อนที่จะมีการสร้างสะพานรถยนต์ข้าม เพราะฉะนั้นสะพานเหล่านี้ก็ใช้ประโยชน์ได้สำหรับรถยนต์รถจักรยานยนต์เท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นสะพานที่สวยงามนะครับ ถึงแม้ว่าถ้าไม่ได้ใช้แล้วก็อนุรักษ์เอาไว้ก็จะสวยมากเลยนะครับนะครับแล้วก็เลยผ่านสะพานแขวนเหล่านี้ไปนะครับแล้วก็มุ่งหน้าไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับมุ่งหน้าไปยัง ไปยัง อำเภอตะพานหินนะครับซึ่งเป็นอำเภอที่มีขนาดใหญ่มากเลยนะครับสมัยก่อนในตะพานหินนั้นสักสี่ห้าสิบปีที่แล้วนะมีความเจริญมากกว่าจังหวัดพิจิตรอีกนะครับ อ่านะครับเราก็เห็น นกกระเต็นนะครับเจาะรู ที่บริเวณฝั่งนะครับทำรังอยู่นะครับแล้วก็มีนกนกอะไรฮะนกกระแตแต้แวดขายาวๆนะครับสีขาก็สีหม่นๆนะครับไม่ใช่สีแดงบางพันธุ์ก็เป็นสีแดงนะครับ ยืนทวดทรงสวยงามดีนะครับแล้วก็บริเวณนี้ก็เป็นแหล่งดูนกที่ดีมากเลยนะครับมีนกหลากหลายชนิดนะครับที่ผมถ่ายรูปมาไม่ค่อยได้ก็เพราะเข้าไปใกล้ๆแล้วเขาบินหนีแล้วกล้องผมก็เป็นกล้องธรรมดานะครับไม่ใช่กล้องที่มีประสิทธิภาพมากนักในการจับภาพแม่น้ำก็โค้งไปทางซ้ายแต่นั้นทางขวาก็มีการสร้างเขื่อนนะครับเป็นระยะไปนะครับมีอุปกรณ์จับสัตว์น้ำเรียงรายอยู่หลากหลายชนิดนะครับบางจุดก็เป็นหาดทราย และตรงจุดนี้นะครับก็เป็นเขาเรียกว่าอาจัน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 ดักปลานะครับก็จะเป็นลักษณะทรงที่เป็นทำจากไม้กับไม้ไผ่หนึ่งลำนะครับแล้วก็ผ่าแล้วก็แฉกออกนะครับมีไม้ขัดกั้นไม่ให้ให้ปลาออกด้านหน้ามีประตูนะครับแล้วก็มีเสาสองเสาประตูนี้เคลื่อนลงขึ้นเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงได้นะครับ เมื่อเวลาเขาจะไปวางเขาก็เปิดประตูนะครับแล้วก็วางอุปกรณ์ด้านในเพื่อเป็น กระเดื่องนะครับถ้าปลาตัวใหญ่เข้ามาแล้วไปชนกระเดื่องมันก็จะไปปลดกระเดื่องพอปลดกระเดื่องเสร็จแล้วนะครับฝามันก็จะเลื่อนลงมาปิดเหตุที่มันฝาเลื่อนลงมาปิดก็เพราะว่าบนบนแกนไม้ตัวกลางนั้นเขาจะถ่วงไว้ด้วยน้ำหนักอาจจะเป็นก้อนหินหรือก้อนซีเมนต์ก็ปิดลงไปนะครับส่วนแกนไม้สูงๆนั่นนะครับเขาก็จะเอาไว้ไปผูกแนบกับหลักที่ ปักยึดอย่างถาวรไว้กับพื้นน้ำที่มีระยะห่างเท่าๆกับแกนสองแกนที่เป็นแกนของจั่นนี้นะครับครับครับ ต่อไปแล้วก็เห็นโครงสร้างของรากไม้นะครับที่ตลิ่งมันพังนะครับสวยงามเป็นธรรมชาติดีนะครับ แล้วพายเรือไปก็มีจั่นนะครับจั่นจั่นใหญ่พวกนี้นะครับวางอยู่เป็นระยะระยะ สัตว์ที่จะ เข้ามาในจั่นใหญ่แล้วให้จั่นใหญ่ทำงานได้ต้องเป็นปลาขนาดใหญ่นะครับ ปลาขนาดใหญ่ นะครับ แล้วเวลาเขาตั้งนั้นเขาจะตั้งเป็นลักษณะของการตั้งหันหน้าตามน้ำไปเพราะเวลาปลามันจะว่ายน้ำมันจะทวนกระแสน้ำพอทวนกระแสน้ำเข้ามามันก็จะเจออุปกรณ์ในการปิดกั้นมันก็จะหาทางเข้าไปนะครับหาทางไปก็เข้าไปในจั่นไปกระโดนกระเดื่องหรืออาจจะมีเหยื่อล่อก็แล้วแต่นะครับแล้วก็มาถึงจุดหนึ่งก็คือเป็นนกนะครับอพยพ เกาะเป็นแถวเลยนะครับ แล้วก็มาถึงจุดหนึ่งเขามีปลูกมันเทศหลังจากที่ตลิ่งมันพังไปแล้วนะครับดินมีความชื้นเขาเอายอดมันเทศมาปักปักปักนะครับแล้วเราก็มาถึงสะพานข้าม เป็นรถยนต์ข้ามได้แล้วก็มีร่องรอยของกระเช้าสำหรับโดยสารอยู่ที่สองฝั่งฟากแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับมีสลิงอยู่ประมาณหกเส้นนะครับอยู่ด้านบนนะครับสลิงเป็นก็คือลวดสลิงอยู่ด้านบนสำหรับเป็นเครื่องชักพา กระเช้าเนี่ยข้ามไปข้ามมาสมัยก่อนนี่คงลำบากนะครับแถวนี้แต่ว่าคนแถวนี้ก็ ไม่นี่ก็ถึงสะพานแล้วนะสะพานของวัดนะครับแต่เดิมนั้น คนแถวนี้นะครับก็ไปมาค่อนข้างไม่ไม่ไม่ลำบากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันมีรถไฟครับรถไฟนี่มันจะขนานไปกับบริเวณ ตลิ่งนะสองฝั่งขนานไปกับลำน้ำน่านเลยนะครับขณะที่เราพายเรืออยู่นี้เนี่ยนะครับรถไฟจะอยู่ทางด้านฝั่งฝั่งซ้ายเรานะครับคือคือวิ่งทางด้านของฝั่งซ้ายนะครับ ของของของเราหรือฝั่งซ้ายของแม่น้ำน่านหรือฝั่งทิศตะวันออกของแม่น้ำน่านเป็นแนวไปเลยครับเพราะฉะนั้นการเดินทางจากพิจิตรไปกรุงเทพในสมัยก่อนก็สะดวกสบายนะครับ ผู้คนแถวแถวพิจิตรก็ไปเรียนกรุงเทพเยอะนะครับเพราะว่าการเดินทางสะดวกนะครับ แล้วคงพายเรือผ่านไปนะครับ สองฝั่งฟากก็มีน้ำเต็มน้ำนี้ก็เป็นน้ำที่ได้รับผลมาจากการปล่อยของน้ำปล่อยน้ำมาจากของเขื่อนสิริกิติ์ซึ่งผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้าผ่านเข้ามาแล้วก็มีประตูน้ำเล็กๆอีกประตูหนึ่งคือที่บริเวณม่อนผาจุกนะครับที่อยู่บริเวณทิศเหนือเหนือตัวจังหวัดอุตรดิตถ์ไปอีกประมาณสามสิบกิโลเมตรนะครับและที่สำคัญก็คือมีเขื่อนอยู่เขื่อนหนึ่งก็คือเขื่อน นเรศวรนะครับซึ่งปิดกั้น แม่น้ำน่านอยู่นะครับทำให้ระดับน้ำแถวนี้ก็เป็นระดับน้ำที่สูงนะครับขณะนี้เรายังไม่ถึงเขื่อนนเรศวรนะครับ เราก็พายไปเรื่อยๆนะครับ เรามุ่งหน้าไปทางทิศใต้นะครับ มุ่งหน้าไปทางทิศใต้ สองฝั่งฟากก็เป็นต้นไม้อยู่นะครับแล้วก็ถึงสะพานอีกแล้วครับบริเวณนี้ค่อนข้างที่มีสะพานมากเลยนะครับสะพานข้ามแม่น้ำ ก็เป็นชุมชนที่มีชุมชนขนาดใหญ่ และเราก็มีสะพานแขวนมีมากทั้งสะพานแขวนทั้งสะพานถาวรเลยนะครับสะพานแขวนเหล่านี้ยังใช้ได้อยู่นะครับมีประชาชนขี่จักรยานยนต์ข้ามไปข้ามมาฮะข้างบนนะเห็นไหมฮะ เอาละครับก็มี เครื่องดูดน้ำสูบน้ำใช้ในการเกษตรนะครับและ มีสะพานแขวนนะสะพานแขวนนี่แล้วก็ให้เห็นสะพานแขวนและตรงนี้ก็คือวัดหัวดงหัวดงเป็นชุมชนใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็มี บุคคลมีฐานะเยอะแยะเลยนะครับมีโรงสีขนาดใหญ่นะครับ เอาละครับแล้วก็ผ่านไปบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่ มีการแต่ก่อนนะครับมีการล่องเรือนะครับขนส่งสินค้าโดยเฉพาะข้าวนะครับไปยังทางนครสวรรค์นะครับ ร่องรอยความเสียหายของตลิ่งก็ยังปรากฏอยู่ มีการปลูกมันเทศอยู่บนเนินทรายเป็นระยะไปมีเนินทรายมีนก กระแตแต้แวดนะครับนี่ฮะมีโรงสีขนาดใหญ่สองปล่องเลยนะครับเราผ่านโรงสีไม่จำนวนมากแล้วนะครับ โรงสีเหล่านี้ก็ทำการสีข้าวนะครับแล้วก็ส่ง ข้าวลงเรือนะครับสมัยก่อนก็เป็นเรือไม้นะครับค่อยๆโยงไปค่อยๆลากจูงไปยังบริเวณปากน้ำโพ แล้วก็ไปขึ้นที่บริเวณปากน้ำโพนะครับขึ้นรถที่นั่นนะครับหรืออาจต่อเนื่องไปก็ได้นะครับเพราะแม่น้ำเจ้าพระยาก็ต่อเนื่องไปได้นะครับแต่สมัยก่อนเป็นเรือไม้นะครับ เราก็มาถึงสะพานสะพานรถยนต์ข้ามอีกแล้วนะครับตรงนี้สะพานมากนะครับอาจจะเป็นสะพานเขารูปช้างสะพานวัดธงไทย ยารามนะครับซึ่งผมเองก็ไม่มีความชัดเจนเพราะว่าไม่มีป้ายบอกนะครับ เอาละครับเราก็พายเรือโค้งซ้ายโค้งขวาโค้งไปเรื่อยมาถึงบริเวณตรงจุดนี้ก็จะเป็นเรือพายม้าลำสวยเลยนะครับลำสวยมากครับลำนี้นะครับสวยมากสวยงามมาก เราก็พายเรือตรงไปนะครับ แล้วก็มีรากไม้นะครับให้เห็นชัดเจนเลยถูกถูกถูกน้ำพัดพาดินโคลนไปนะครับ ก็เหลือแต่รากหงิกงองออยู่นะครับเขาได้ทำหน้าที่ของเขาเต็มที่แล้วจากนั้นก็มาถึงสะพานแขวนอีกสะพานหนึ่งครับสะพานแขวนแถวนี้ได้รับการดูแล นะครับอย่างค่อนข้างจะดีนะครับมีการบำรุงรักษาอย่างดีนะครับ การข้ามก็ไม่อันตรายครับเพราะว่าผ่านไปผ่านมาก็ไล่รถจักรยานยนต์ ห่างๆกันขับห่างๆกันนะครับ ไม่หนาแน่นมันก็ไม่เป็นภาระให้กับทางด้านของสะพานมากนักนะครับ นี่ครับระบบรากต่างๆก็เห็นชัดเจนนะครับ ได้ศึกษาทางด้านของชีววิทยาไปด้วยนะครับระบบรากไม้ บ้านเรือนเรือแพนะครับสวยๆทั้งนั้นเลย จากนั้นผมก็พายไปถึงบริเวณอันนี้ก็เป็นสะพานที่ค่อนข้างที่จะเป็นสะพานที่ค่อนข้างมั่นคงขึ้นนะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับว่ารถยนต์ข้ามได้หรือไม่คงไม่ได้นะครับก็คงจะเป็นรถจักรยานยนต์แล้วก็คนเดินข้ามนะครับ เราก็พายเรือผ่านไปนะครับตรงนี้จะเป็นรถข้ามได้แล้วนะครับเป็นสะพานถาวร มีตอม่อนะครับปักลงไปในแม่น้ำ ท้องน้ำสวยครับเมฆก้อนใหญ่ๆนะครับแล้วเราก็ผ่านวัดนะครับ จำนวนหลายวัดพยายามจะเห็นถ่ายรูปชื่อก็ถ่ายไม่ค่อยได้ชัดเจนเท่าไหร่นะครับตลิ่งก็สูงระยะทางก็ไกลกล้องก็ไม่ค่อยจะมีประสิทธิภาพในการดึงภาพเท่าไหร่นักนะครับ แล้วก็มาถึงเครื่องสูบน้ำสามเครื่องนะครับอยู่บนแพทำหน้าที่ดูดน้ำอย่าง เป็น จำนวนมากเลยนะครับเพื่อเอาไปใช้ในการทำนา แล้วก็มีบ้านเรือนประชาชนอยู่เป็นระยะมีสะพานแขวนอีกแล้วนะครับ โครงสร้างของสะพานแขวนเหล่านี้นะครับจะเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะครับคล้ายๆกันอันนี้ก็มีคนข้ามสะพานอยู่ยังใช้ประโยชน์กันอยู่นะครับ แล้วก็สะพานแขวนตรงไหนก็มักจะมีวัดตรงนั้นด้วยนะครับ เราก็พายเรือไปเรื่อยๆก็มีโครงสร้าง ริมตลิ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะครับตรงนี้ก็จะมีป้ายคล้ายๆกับเป็นป้ายเตือน นะครับป้ายเตือนแล้วก็มีโครงสร้างเป็นจำนวนมาก นะครับ อยู่บริเวณริมตลิ่งนะครับ มีเครื่องดูดน้ำอาคารสีฟ้าเราพายเรือมีประชาชนกำลัง ทำประมงอยู่แล้วก็ถึงตัวเมืองนะครับเดี๋ยวเราจะรู้ว่าตัวเมืองอะไรนะครับมีแพอยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็มีสะพานแขวนนี่นะครับยังใช้งานได้ทาสีสดใสสวยงามเลยนะครับ แล้วก็มีวัดนะครับอยู่ทางด้าน ด้านซ้ายด้านขวามือเรานะครับบนสะพานก็ยังมีคนใช้งานอยู่ครับมีรถจักรยานยนต์วิ่งไปวิ่งมาอยู่นะครับ แล้วก็ค่อยๆพายผ่านไปนะครับ พายไปเรื่อยๆครับเป็นตัวเมืองก็อยู่ทางด้านซ้ายมือเรานะครับ ทางด้านขวาก็มีวัดและเราก็มาถึงแพที่เป็นที่เก็บเรือ เรือของทางราชการนะครับ แล้วก็มีสะพาน ข้ามแม่น้ำ เป็นสะพานขนาดใหญ่ แล้วเราก็มาถึงบริเวณท่าจุดจอดเรือ ที่บริเวณ สะพานข้ามแม่น้ำที่รถยนต์ข้ามได้ก็คือบริเวณ อำเภอตะพานหินนะครับ เราก็เลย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 สะพานมานิดนึงครับแล้วก็มีแพมีมีแพอยู่นะครับแล้วก็หันหัวเรือ ลงน้ำนิ่งๆนะครับแล้วก็เรามาจอดแล้วเราก็มาผูกเรือเอาไว้ที่บริเวณจุดสิ้นสุดของการพายเรือในวันนี้จากนั้นผมก็ลากเรือ เหนื่อยเหมือนกันนะฮะตรงนี้เหนื่อยมากลากเรือขึ้นมานะครับแล้วก็ เป็นเป็นระยะขึ้นมาสองสามครั้งนะครับแล้วก็เอามาบนบนถนนนะครับก็สะพานนี้ก็เป็นสะพานที่ ใต้สะพานนั้นนะครับก็จะมี มีลักษณะของชุมชนที่มาจัดทำนิทรรศการเกี่ยวกับประวัติหรือก็ทางด้านของศิลปะไว้บริเวณตีนสะพานเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะครับเมื่อเราเอารถเรือเข้ามาแล้วแล้วก็เรือจอดใต้สะพาน จากนั้นนะครับผมก็เดินเท้านะครับ ไปที่สถานีรถไฟ ตะพานหินนะครับซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่ผมจอดเรือเนี่ยประมาณสักไม่เกินห้าร้อยเมตรนะครับ จากนั้นเราก็โดยสารรถไฟนะครับจากสะพานหินไปยัง สถานีพิจิตรนะครับ สถานีรถไฟพิจิตร ซึ่งสถานีรถไฟพิจิตรกับสะพานหินเนี่ยมันจะอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของแม่น้ำของแม่น้ำน่านนะครับเมื่อเราไปถึงสถานีรถไฟพิจิตรแล้วเราก็โดยสารรถสามล้อขับข้ามสะพานแขวนเลยนะครับสะพานแขวนนี่แหละครับมุ่งหน้าไปทางวัด ข้ามสะพานครับข้ามแม่น้ำครับมุ่งหน้าไปที่วัดท่าหลวงไปนำรถนะครับที่ผมได้จอดเอาไว้เนี่ยนะครับกลับมานะครับ กลับมาที่ ที่สะพานหินแล้วก็นำเรือขึ้นแล้วก็เข้าที่พัก ผมก็มีภาพ ที่พักโรงแรมของตะพานหินที่ผมชอบใจมากเลยไม่อธิบายนะครับเอาแต่ภาพแล้วกันนะครับเป็นภาพที่ เป็นภาพที่ผมพักห้องนี้นะครับ หนึ่ง เป็นภาพถ่ายในห้องอะในห้องพักของ โรงแรมซึ่งโรงแรมนี้น่าจะมีไม่ต่ำกว่ามามามาไม่นำไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีแล้วนะครับ เมื่อครั้งสมัยที่ทางด้านของ สะพานหินกำลังรุ่งเรืองสูงสุดในขณะนั้นนะครับ ก็เป็นอันว่าการพายเรือจากจังหวัดพิจิตรมายังสะพานหินนั้นก็จบสิ้นแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ท่านได้ติดตามรับชมรับฟังมา โดยตลอดนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ